สวัสดีค่ะ สุภาพรมีดหมอค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มารีวิวมีดหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เรามาชมความสวยงามของมีดกันค่ะ ด้ามไม้ค่ะ ฝักไม้ค่ะ สวยเก่าธรรมชาติธรรมชาตินะคะ มีดเล่มนี้เป็นมีดควาญช้างนะคะ ด้ามเก่าๆ ฝักเก่าๆ เดิมๆนะคะ มีดเล่มนี้ได้มาจากจังหวัดพิจิตรนะคะ สวยเก่าสมบูรณ์ค่ะ ด้ามแน่นนะคะ ใบละกันแน่นค่ะ ตอกลายน่องสิงห์โบราณนะคะ เฉพาะใบ 11 นิ้วค่ะ รวมด้ามและฝัก 18 นิ้วครึ่งค่ะ เป็นมีดควาญช้างขนาดใหญ่นะคะ มีดเล่มนี้ เป็นมีดของนายพรานนะคะ มีตาท่านหนึ่งท่านเป็นนายพรานอยู่ที่จังหวัดพิจิตรค่ะ ท่านพกติดตัวเวลาเข้าป่านะคะ เจ้าของเดิมอยู่หมู่บ้าน วังแดงค่ะ จังหวัดพิจิตรนะคะ เป็นลายน่องสิงห์โบราณสวยมากๆเลยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ฝักเก่าๆเดิมๆค่ะ สวยเก่าและสมบูรณ์นะคะ สนใจติดต่อที่เบอร์โทร 0853833079 สุภาพรขอบคุณค่ะ